สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้นะครับผมจะนำเทคนิคหนึ่งนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ใช้นั่นก็คือ Google Sheet นะครับ แปลงเป็น PDF แบบออนไลน์นะครับ แล้วก็สามารถแปลงง่ายๆด้วยลิงก์เพียงแค่บรรทัดเดียว ก็สามารถที่จะแปลงเป็น PDF ได้ ในคลิปก่อนหน้านู้นเคยบอกไปแล้วนะครับ แต่ความเจ๋งมันยังไม่พอเท่านั้นก็คือเราจะทำให้ชีตในแต่ละหน้านะที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถแปลงเป็น PDF ไฟล์ออกมาได้เลย ในคลิปก่อนนี้จะมีแค่หน้าเดียวนะเป็นชีตอันเดียวก็ก็แปลง PDF เลย พอเรามีหลาย ๆ หน้าเราอยากจะเอาบางหน้านี่แหละมาทำเป็น PDF ไฟล์ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง และยังมีประยุกต์ใช้นะครับในการใช้กับ LINE OA ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนเลยละกัน อ่านี่ผมใช้ผมไปสร้าง keyword ไว้คำหนึ่งไว้นะครับเป็น PDF ปุ๊บ ผมก็จะให้บอทเนี่ยตอบกลับมา ก็แล้วแต่ว่าอยากจะตอบกลับมาเป็นอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็น text เป็น template อันนี้ผมจะตอบกลับมาด้วย Quick Reply นั่นเอง ใน Quick Reply นี้จะมีอยู่ สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มหนึ่งจะเป็น Present เดี๋ยวผมจะเอาตรง Present นี่แหละมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังได้เห็นวิธีการทำทำยังไงด้วย ส่วนอีกอันนึงก็คือตัว PDF ไฟล์นั่นแหละ ที่เอามาจาก Google Sheet แล้วทำได้เป็นลิงก์มานะที่เราไปแปลงลิงก์เป็น PDF ปุ๊บก็เอาลิงก์นี่แหละมายัดใส่ใน Action จากนั้นคลิกดูนะ มันก็จะมีข้อมูลของตัว Google Sheet ที่เราทำไว้นะ แต่ไฟล์มันเป็นไฟล์ PDF นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้มีอยู่ สิบสี่ หน้า ประมาณนี้แหละ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะทำเรื่องอะไรนะ แล้วก็ทำเป็น PDF ไฟล์ออกมาได้เลย สามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ด้วยนะ บนผ่าน พี ซี แล็ปท็อปของเรานั่นแหละ อ่ะ ไปดูวิธีการดีกว่าว่าเราทำกันยังไงนะ ปึ้ง อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคู่มือมาก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำเป็นคู่มือเอาไว้นะ เป็นแค่เอามา present ในคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นเอง ตรง Google Sheet to PDF นะครับ ก็คือวิธีการนะปึ๊บมาเรามาดูสไลด์กันนะครับ ตรงนี้ในวิธีการเนี่ยเราจะใช้อยู่แค่ สาม ส่วนเท่านั้น ส่วนแรกก็คือเพื่อนๆไปดูก่อนนะครับว่าเราอยากจะเอาชีตนั้นไปใช้อยู่ที่ชีตไหน เราก็ไปเลือกชีตนั้นขึ้นมา หลังจากเลือกชีตนั้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ อ่าย่อกลับมาดูนะฮะแล้วผมจะมีลูกศรโยงอยู่ สอง ส่วน ก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็น ไอ ดี ของชีตนะครับ เราก็จะใช้ ไอ ดี ตัวนี้แหละ มาประกอบร่างลิงก์ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนี่ที่เป็นเขียนว่ากิจนะที่อยู่สุดท้ายเลย GID เท่ากับแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ของตัวชีตหน้านั้นๆนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นหน้าแรกเนี่ย ตัวของมันเองคือศูนย์อ่ะพอเราเป็นอีกหน้าหนึ่งนะในส่วนหน้าอื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ไอ ดี แต่ละหน้าแต่ละหน้านี่แหละ เราจะเอาตรงนี้แหละแต่ละหน้าที่เราต้องการนะมาทำเป็น PDF ไฟล์ เราไปดูว่า PDF ไฟล์เนี่ยเราจะใช้อะไรพึ่งนี่ เลื่อนกลับมาเรามาดูนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่เราจะใช้กันนะครับก็คือตัวนี้แหละลิงก์นี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้นะครับทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับถ้าเพื่อนๆเปิดจากมือถือสามารถคลิกลิงก์นั้นแล้วมันจะพาไปที่เบราว์เซอร์ Copy ตัวเบราว์เซอร์นั้นแล้วก็มาแก้จุดตามนี้นะครับก็คือตรง xxx ที่ผมทำเป็นสีขาวไว้นะก็คือตัว ไอ ดี ของชีตนั่นเองนะแล้วก็เอา ไอ ดี ชีตของเราเนี่ยแหละไปแปะไว้นะครับส่วนที่สองของเราก็คือตัว grid นะตัว ไอ ดี ของตัวหน้าชีตมัน ว่าเราจะมีชีตหน้าไหนหน้าไหนนะแล้วก็เอาเลขข้างหลังนี่แหละมาใส่ต่อท้ายเลยเราเปลี่ยนแค่สองส่วนนี้เองนะหลังจากนั้นก็จะได้ลิงก์ขึ้นมา ลิงก์นี้แหละเราจะเอาไปส่ง ผ่านตัว เอ่อ notify ก็ได้เราจะส่งผ่านของ LINE OA ของเราก็ได้จะไปแนบใส่ใน action อะไรก็ได้พอคลิกปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเปิดให้ดูเป็นไฟล์ pdf ขึ้นมา ตัวนี้แหละ ตัวสำคัญและหัวใจของมันนะครับซึ่งในประกอบนั้นนี้มันจะประกอบไปด้วยตัว โดเมนของมันหลักๆเลยนะก็จะเป็น doc google นะ com slash spreadsheet นะครับแล้วก็ slash d slash แล้วตามด้วย id slash export นะครับแล้วก็อะไรเอ่ย format เท่ากับ pdf and grid นั่นเองก็ grid เท่ากับแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ของหน้าชีตหน้านั้นที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะไปดูสไลด์สุดท้ายสไลด์สุดท้ายในการประยุกต์ใช้กับ LINE OA อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะเล่าเมื่อสักครู่นี้เลยก็คือเอาลิงก์นี่แหละไปแนบใน action จะวางใน list menu ก็ได้หรือจะไปไว้ในปุ่มของ Flex หรือจะไว้ใน template ในเมื่อสักครู่นี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนั่นคือ Quick Reply นั่นเองนะถ้าใครอยากจะดูว่าวิธีการทำ Quick Reply ทำยังไงย้อนกลับไปดูหรือค้นหาในช่องผมก็ได้นะครับพิมพ์ก็ Quick Reply ก็จะเจอวิธีการทำตรงนี้ขึ้นมาอ่ะนี่ก็คือบทสรุปนะครับก็คือว่าวิธีการก็จะประมาณนี้ส่วนถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวผมไปเอา เอ่อตัวลิงก์ก่อนนะผมคิดว่าผมน่าจะทำลิงก์ไว้อยู่นะ ทำลิงก์ไว้อยู่ไหมทำลิงก์ไว้อยู่อ่ะนี่ไง นี่ผม copy ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเปิดในให้ดูนะนี่ตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะก็คือลิงก์ที่ได้มาเนี่ยไอ้ลิงก์พวกเนี้ยเราสามารถที่จะเอาลิงก์ตรงนี้นะที่ผมทำเนี่ยนะปึ๊บเอาไปเปิดผ่านบนดาวน์โหลดได้ดาวน์โหลดไฟล์ได้ด้วยแล้วก็สามารถคลิกได้ด้วยนะอ่ะอีกทีนึงไอ้ลิงก์ตรงนี้แหละที่ผมได้มาเนี่ยผมก็เอาไปใส่ใน action พอใส่ใน action เสร็จปุ๊บเราก็คลิกขึ้นมามันจะอัปเดตให้เราด้วยนะบอกให้ถ้าสมมติว่าเราทำในตัว อของตัว LINE OA นะพอสมมติว่าเราอัปเดตข้อมูลใน Google Sheet สักประมาณ ห้า นาทีนะ pdf ไฟล์ตัวนี้มันก็จะถูกเปลี่ยน ตามที่ข้อมูลเราอัปเดตพอเขาคลิกปุ๊บเขาก็จะเห็นข้อมูล pdf เลยก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาอะจะไปคลิกไป ไม่ใช่คลิกเข้าไปแก้ไขหรือ edit อะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วเนาะก็เป็น pdf ไฟล์เพื่อให้เขาวิวดูอาจจะดูข้อมูลดู report ดูอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเอาไปประยุกต์จากนั้น เราก็ไปเอาลิงก์ตัวนี้แหละไปเปิดผ่านเบราว์เซอร์เลยนี่ สมมุติว่าผมจะเปิดผ่านเบราว์เซอร์เมื่อกี้ผม copy ลิงก์ไปแล้วเนาะ ปึ้งพอคลิกเปิดผ่านเบราว์เซอร์นะครับ มันก็จะพาเราไปดาวน์โหลดไฟล์นั่นเอง นี่ ชูเว็บเราจะได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปเปิด คลิกขึ้นไป แต่ผมไม่แน่ใจว่าในเครื่องผมมีตัว pdf ไหมนะ ไม่น่ามีนะ อ่า อย่างเงี้ยครับ เราก็ยังสามารถที่จะแชร์ข้อมูลนะครับ ส่งออกไปให้เพื่อนได้ ข้อมูลนี้ลิงก์นี้ก็จะถูกส่งออกไปนะครับ ก็จะส่งไปเป็นไฟล์ เดี๋ยวไปดูซิ ถ้าเราทำผ่านมือถือจะเป็นอย่างไร แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราทำเอ่อดูไหนนะ เมื่อกี้ผมส่งไปที่ไหน อืม เราจะไม่ได้แล้ว ส่งไปไหนว่า อ่ะ ไม่เป็นไรแล้วกัน ก็ให้รู้ไปว่าวิธีการอ่ะ มันทำอย่างนี้แหละ ไอ้ที่ทำแบบตัว pdf ไฟล์นะ เปิดหลายๆชีต ทำหลายๆชีตได้ ถ้าเรามีงานด่วนๆ สามารถเปลี่ยนออนไลน์ได้เลย แล้วก็คลิกใช้งานได้เลยนะ ทำ pdf เสร็จปุ๊บเนี่ย เรายังสามารถที่จะประยุกต์นะ เอาลิงก์ต่างๆที่ยัดใส่อยู่ในตัว Google Sheet นะ เป็นมันก็จะเป็นลิงก์นะ พอเราคลิกปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะพาเราไปลิงก์ต่างๆ ที่เราทำลิงก์เอาไว้ประมาณนี้เลยนี่ อย่างเงี้ย ปังเข้าไป นี่เมื่อสักครู่นี้ผมก็ส่งเข้าไปนะ มันก็จะเป็นลิงก์ประมาณนี้เลย ก็ได้รับไฟล์ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่นี่นี่ไฟล์นี้ เมื่อกี้ที่ผมแชร์นะ มันก็จะเป็นไฟล์ pdf เลยนี่ ก็เปิดมาก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ pdf ออกมา ก็เป็นไฟล์ pdf เอาไว้ใช้งานได้ด้วย อ่ะ นี่ไง ประมาณนี้เลย เพื่อนๆเราไปประยุกต์ดูแล้วกันเนาะ มันสามารถ ทำอะไรได้เยอะมากเลยในการที่จะเอาลิงก์ของ Google Sheet นะ มาแปลงเป็น pdf แล้วก็เอาไปใช้งานต่อ ประมาณนี้เลย ถ้าถูกใจในเทคนิคนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยกันนะ เรามีเทคนิคอีกมากมายจริงๆ ที่จะเอามาให้เล่นนะครับ แต่ผมก็ได้แค่ประมาณว่า เอ่อ ค่อยๆ ปล่อยออกมานะ มันไม่สามารถที่จะจะพาไป advance ได้ ถ้าอยากจะ advance จริงๆ เนี่ย ก็เข้ามาเรียนในคอร์สเราได้นะครับ ในคอร์สเราจะมีเทคนิคมากมายด้วย แล้วก็เรียนของเรื่องของ LINE OA ถ้าอยากจะเก่ง LINE OA ฝาก คอร์สเล็กๆ น้อยๆ ของผมด้วย ในปีหน้าเราจะมีคอร์สที่มากไปกว่านี้ ในปีนี้เราก็จะหมดแล้วเนาะ อีกไม่กี่วันก็จะข้ามพ้นปีเก่าไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน ฝากกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะ ในคลิปต่างๆที่เรามีจะได้อัปเดตณปัจจุบันด้วย ไม่ต้องมานั่งรื้อค้นหาเราจะได้ หรืออยากจะเข้ากลุ่มนะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ใต้ description เราจะมีกลุ่มต่างๆ เข้ามาอยู่ใน ไลน์ของเรานะครับ ก็มีคนเก่งๆเยอะแยะเลย สอบถามอะไรได้เลยนะครับ ยังไงดูจากเวลาแล้วก็น่าจะพอสมควรและไม่อยากที่จะให้เวลามันมากเกินไปนะ ในเทคนิคนี้ Google Sheet to pdf นะครับ ก็สามารถเป็น pdf ด้วยการแปลงลิงก์นั่นเอง วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ